วันนี้เบนมีเลโอเวอร์ที่ Kansas City Missouri อีกแล้ว นี่คือเมืองที่เบนมาบ่อยมาก และที่สำคัญมันคือเลโอเวอร์แรกในชีวิตตั้งแต่ได้เป็นแอร์เลยนะคะจำได้ว่าครั้งแรกเดินจนขาลากเลยเพราะว่าไม่รู้อะไรอยู่ตรงไหน วันนี้ก็เลยกะว่าจะเดินไปที่เดิม แต่ขอเปลี่ยนเส้นทางนิดนึง เริ่มจาก Crown Center ที่อยู่ข้างโรงแรมเลยค่ะ แต่วันนี้เป็นวันอาทิตย์ร้านส่วนใหญ่เลยปิดหมด เบนก็เลยนั่งเล่นตากลมอยู่ข้างนอกชิลๆ ก่อนจะลุกไปต่อ แล้วระหว่างเดินเดินดันไปเจอน้ำพุเดินเข้าไปใกล้ๆ ปรากฏว่าอ้าวที่นี่คือ Union Station นี่นะแล้วก็เห็นมีรถรางฟรีผ่านมาพอดีค่ะ ก็เลยกระโดดขึ้นไปเลยจ้า รถรางที่นี่นั่งฟรีแถมสะอาดแล้วก็ปลอดภัยด้วยนะคะ นั่งชมวิวเมืองชิลๆไปเรื่อยๆ ลงที่ River Market แต่พอลงไปเอิมร้านปิดเกือบหมดเลยค่ะ เงียบมาก ก็คือขึ้นแล้วก็กลับเลยจ้า ตอนนั้นก็เริ่มร้อนแล้วก็หิวด้วย เลยไปซื้อสมูทตี้มากินให้หายเหนื่อยนิดนึง เดินไปเรื่อยๆ เบนได้ยินเสียงดังมาก ตอนแรกนึกว่ามีคอนเสิร์ตอะไรซะอีก แต่ที่ไหนได้มันคือ Kansas City Live คนมารวมตัวกันเชียร์ฟุตบอลแบบเสียงดังสนั่นเลยค่ะ เมืองนี้เขารักกีฬาเวอร์ จากตรงนั้นเบนก็เดินต่อไปที่ Kauffman Center นะคะ ที่นี่เป็นเหมือนบ้านของการแสดงศิลปะดนตรีคอนเสิร์ต ตัวอาคารออกแบบโค้งๆ เหมือนคลื่น ดูโมเดิร์นมาก ถ่ายรูปขึ้นสุดๆ หลังจากนั้นก็ขึ้นรถรางกลับโรงแรมค่ะ ตอนแรกตั้งใจจะไปกินบาร์บีคิวร้านดัง Jack Stack Barbecue นะคะ ทุกคนไม่ว่าจะเป็นกัปตันหรือว่าลูกเรือด้วยกันนะคะ ก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องไปลอง แต่เจอราคาแล้วก็แบบ อืม ใช้ได้เลย ก็เลยบอกกับตัวเองว่าเดี๋ยวขอกลับไปกินผัดขิงที่เอามาเองดีกว่าค่ะ อร่อยกว่าอีก และอีกอย่างเบนก็ไม่ได้เป็นแฟนบาร์บีคิวด้วย แล้วเบนก็เดินกลับโรงแรมค่ะ เดินผ่านสวนสาธารณะ กลิ่นนี่คือโชยมาเลยจ้ะ
ที่เต็มไปด้วย homeless แล้วก็ฉี่
ก็ตามนั้นเลยค่ะ ก่อนที่จะเข้าห้องนะคะเบนเอาวิวจากโรงแรมมาให้ทุกคนดู เห็นทั้งเมืองเลย ก็ทริปวันนี้ประมาณนี้เลยค่ะ ใครเคยมา Kansas City มีที่แนะนำให้เบนไปถ่ายรูปเล่น หรือว่าอาหารไทยอร่อยๆ ก็แนะนำเบนมาได้เลยนะคะ